สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับเดี๋ยววันนี้เรามาว่ากันเรื่องงาน GrabMart นะครับซึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักกับงาน GrabMart เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เคยได้สัมผัสกันมาบ้างแล้วนะครับซึ่งจะรู้ได้เลยนะครับว่างาน GrabMart เนี่ยเป็นงานที่ยากที่สุดสำหรับไรเดอร์แล้วนะครับแล้วก็งาน GrabMart ส่วนใหญ่ก็จะถูกจ่ายให้กับไรเดอร์หน้าใหม่ๆอยู่เสมอครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับงาน GrabMart กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับงาน GrabMart ก็คือเป็นงานที่ไรเดอร์นะครับจะต้องรับนะครับโดยการรับงานเนี่ยก็คล้ายๆกับงานอาหารนะครับแต่ว่าจะไปรับงานนะครับไปรับสินค้าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท็อปมาร์เก็ตนะครับเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์โลตัสนะครับแล้วก็พวกโลตัสโกเฟสนะครับท็อปเดลี่แล้วก็แฟมิลี่มาร์ทแล้วก็ร้านขายของชำทั่วไปนะครับที่เข้าร่วมรายการกับ Grab นะครับส่วนใหญ่พี่น้องก็เคยเห็นนะก็จะมีพวกร้านขายพวกอาหารสัตว์นะครับเขาก็จะเข้าร่วมอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะสำหรับงานมาร์ทของ Grab นะครับซึ่งของส่วนใหญ่ในงาน GrabMart ก็จะเป็นพวกของที่อยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแหละครับส่วนใหญ่แล้วนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับหรือว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็จะเป็นของใช้ทั่วไปข้าวสารอาหารแห้งต่างๆแต่ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับงาน GrabMart เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะรู้ดีนะครับถ้าใครที่เคยวิ่งงาน GrabMart นะครับก็จะมีหลายๆร้านนะครับที่เข้าร่วมกับ Grab เนี่ยเขาก็จะเตรียมสินค้าหรือว่าเตรียมออเดอร์ไว้ให้กับไรเดอร์เมื่อได้รับคำสั่งซื้อก็แค่เข้าไปแจ้งหมายเลขออเดอร์นะครับ GM 1234 อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็รับสินค้ามาได้เลยแต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือ Lotus หรือว่าพวก Lotus Go Fresh เนี่ยแหละครับเขาจะไม่ได้เตรียมสินค้าหรือว่าไม่ได้เตรียมออเดอร์ให้กับไรเดอร์ครับไรเดอร์ไปนะครับก็ต้องไปหาของเองทั้งหมดซึ่งมันทำให้ไรเดอร์นะครับหลายๆคนนะครับก็รู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาทุกทีนะครับที่ขี่ผ่านโลตัสหรือว่าได้รับงานโลตัสที่เป็นงาน GrabMart นั่นเองครับ ชื่อของไรเดอร์มันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าไรเดอร์นะครับมีหน้าที่แค่รับและก็ส่งนะครับซึ่งไรเดอร์มันก็อาจจะไม่มีความชำนาญในเรื่องของการหาของหาสินค้าเหมือนกับพนักงานนะครับแล้วก็ไรเดอร์เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันนะครับที่อยู่กับ ร้านนะครับหรือว่าทำงานอยู่ในร้านนั้นเป็นประจำนะครับแน่นอนครับว่าไรเดอร์เนี่ยก็จะหาของไม่เจอและก็ขาดความชำนาญในตรงจุดนี้แต่ถ้าต่างกันนะครับเทียบกับการไปซื้อเองนะครับหรือว่าเราไปเดินตามห้างต่างๆเนี่ยนะครับไรเดอร์เนี่ย พี่น้องก็เชื่อว่าทุกคนซื้อของตามที่ตัวเองต้องการได้อยู่แล้วแต่ว่าจะซื้อของตามที่ลูกค้าสั่งเนี่ยนะครับมันยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าของที่ลูกค้าสั่งมันเป็นของที่ต้องมีรายละเอียดแบบเป๊ะๆนะครับถ้าเราไปเองเราไปเที่ยวโลตัสหรือว่าไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์ต่างๆเราอยากได้อันนี้ถ้ามันไม่มีมันหมดเราก็เลือกอันนี้อันใหม่อีกอันหนึ่งได้แต่ถ้าตามออเดอร์แล้วนะครับลูกค้าสั่งยังไงเราก็ต้องเลือกตามนั้นใช่ไหมครับบางทีนะครับเราต้องดูทั้งยี่ห้อขนาดนะครับน้ำหนักแล้วก็ปริมาณนะครับทั้งที่มันเป็นชนิดเดียวกันหรือว่ามันใกล้เคียงกัน นะครับหรือบางทีนะครับเป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าปริมาณไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันต้องดูดีๆนะครับว่า อันไหนนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าสั่งแล้วนะครับมันต้องเป๊ะๆนะครับแล้วก็มันต้องถูกต้องด้วยรุ่นไม่ใช่ปริมาณไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้ไรเดอร์แบบเราเนี่ยแหละครับหยิบออเดอร์ไปผิดนะครับแล้วก็สร้างความน่าปวดหัวอย่างหนึ่งก็คือเวลาสังเกตไหมครับถ้าไปรับงานโลตัสนะครับส่วนใหญ่แล้วของชอบหมด นะครับของชอบหมดของที่ลูกค้าสั่งชอบหมด ไม่รู้มันต้องแก้ที่อะไรมันแก้ที่ใครนะครับที่ร้านค้าหรือเปล่านะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้อัปเดตสินค้าของตัวเองพอลูกค้ากดสั่งมาแล้วเนี่ยมันก็สร้างความน่าปวดหัวนะครับไรเดอร์ก็ต้องโทรไปบอกกับลูกค้านะครับว่าสินค้าตัวนี้ไม่มีนะครับลูกค้าอยากได้สินค้าอื่นแทนไหมนะครับถ้ามีส่วนต่างเนี่ยไรเดอร์ก็ต้องทำการออกไปก่อนนะครับแล้วก็แจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วก็ไปเก็บส่วนต่างกับลูกค้ากลับมาทีหลังซึ่งโอ้โหบอกได้เลยนะงาน GrabMart มันวุ่นวายนะครับสับสนปนเปอลหม่านไปหมดก็คือมันสร้างความยากนะครับให้กับไรเดอร์มากเลยทีเดียวครับเอาจริงๆนะครับเรื่องการหาของเนี่ยพี่น็อตคิดว่าส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นหน้าที่ของพนักงานมากกว่านะครับเพราะว่าพนักงานเนี่ยได้คลุกคลีได้ทำงานอยู่ที่นั่นก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าสินค้าแต่ละตัววางไว้ตรงไหนมีหรือเปล่าหรือว่าอันไหนไม่มีอันนี้กี่กรัมนะครับอันนี้สีแดงสีเขียวสีฟ้านะครับบางทีมีแบบเป็นสีด้วยนะครับอันนี้เผ็ดมากอันนี้เผ็ดน้อยอันนี้กี่กรัมหมูสันนอกสันในนะครับเราต้องรู้ดีนะถ้าเป็นพนักงานนะครับแต่ถ้าใช้ไรเดอร์ไปหยิบนะโอกาสที่จะหยิบผิดเนี่ยมีสูงมากๆนะครับเพราะว่าไรเดอร์ไม่ได้มีความชำนาญเท่ากับ ร้านค้าที่จะต้องเตรียมสินค้าให้กับเราอันนี้พี่น็อตคิดว่าน่าจะเป็นหน้าที่ของร้านค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตมากกว่านะครับถ้าวันไหนเราโชคดีนะไปมาก็ไปเจอกับพนักงานที่เขาโอเคนะครับพนักงานที่เขาดีๆตั้งใจทำงานหรือว่ามีน้ำใจนะครับเขาก็จะช่วยเหลือเรานะครับแล้วก็ถ้าวันไหนนะครับเราฟลุกไปเจอกับพนักงานที่ใช้ชีวิตไปวันๆหนึ่งนะครับทำงานก็ไม่ได้สนใจอะไรรอเวลาเลิกงานอย่างเดียวแบบนี้ก็ถือว่าเราซวยไปเราก็ต้องหาของเองนะครับพี่น็อตก็ขอขอบคุณนะครับพนักงานโลตัสนะครับที่เคยช่วยพี่น็อตหาของมาส่วนใหญ่ก็จะหลายสาขานะครับแล้วก็มีเหมือนกันสำหรับสาขาที่ให้ไรเดอร์ไปเผชิญกับโลกความเป็นจริงเองนะครับถ้าพูดถึงโลตัสเล็กนะครับว่ายากแล้วถ้าไปเจอโลตัสใหญ่หน่อยพี่น็อตรับรองได้เลยนะครับว่า เดินกันขาลากแน่นอนครับเชื่อไหมครับว่าไปถามพนักงานโลตัสบางทีก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าสินค้าตรงนี้วางไว้ตรงไหนซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับถ้าไรเดอร์จะไม่รู้ว่าสินค้าแต่ละตัวอยู่ตรงไหนบ้างนะครับและปัญหาต่อมาสำหรับงาน GrabMart ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น งานที่ลูกค้านะครับชอบสั่งออเดอร์เยอะๆอันนี้พี่น้องเข้าใจลูกค้าดีนะครับว่าทำไมเขาถึงสั่งเยอะเพราะว่าการสั่งเยอะนะครับสั่งครบเท่านั้นเท่านี้นะครับจะได้รับส่วนลดและก็โปรโมชั่นใช่ไหมลูกค้าก็จะชอบสั่งเยอะๆในปริมาณมากๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าไรเดอร์แบบเราใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ได้ใช้รถกระบะไรเดอร์บางคนนะครับเจอออเดอร์ที่แบบว่า เอาไปไม่ได้เลยนะครับน้ำแบบ5แพ็คขึ้นไปนะครับแบบเนี้ยนะครับหรือว่าเป็นพวกไข่ไก่หลายๆแพ็คนะครับข้าวสารแบบเนี้ยหนักๆเลยนะครับเป็นงานเดอะแบกแบบเนี้ยไรเดอร์ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้เหมือนกันส่วนใหญ่หลายคนก็จะชอบยกเลิกงานกันไปสำหรับงาน GrabMart และมีคำถามหนึ่งนะครับที่อยากจะถามว่า Grab ไม่ได้คุยกับโลตัสหรอครับว่าจะมีไรเดอร์ Grab เนี่ยนะครับเข้าไปรับสินค้าเข้าไปรับออเดอร์นะครับช่วยให้พนักงานโลตัสจัดเตรียมสินค้าหรือเตรียมออเดอร์ให้กับไรเดอร์ได้ด้วยนะครับถ้ามองมุมกลับทางฝั่งพนักงานบ้างอันนี้เดี๋ยวไปน็อตเอาใจไปหาพนักงานเลยนะว่าโอ้ยงานโลตัสนะครับในการเตรียมสินค้าทุกอย่างก็เยอะมากพออยู่แล้วไม่สามารถที่จะมาหาของให้กับไรเดอร์ได้หรอกเอาถ้างั้น Grab กับโลตัสตัดกันออกได้ไหม นะครับแต่ในทางกลับกันนะถ้าโลตัสบอกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวโลตัสจะเป็นคนหาของให้นะทุกอย่างจะ happy เลยนะ พนักงานมีหน้าที่หาของเพราะตัวเองชำนาญรู้ว่าของอยู่ตรงไหนไปหาของนะครับส่วนไรเดอร์รอรับนะครับรอรับสินค้านะครับส่วนลูกค้านะครับก็จะได้รับสินค้าตามที่ตัวเองสั่งงาน GrabMart ทุกอย่าง happy โลตัสได้ตังค์นะครับลูกค้าได้สินค้าไรเดอร์ได้ค่าส่ง ไม่ดีอะครับซึ่งตรงนี้มันจะโอเคกว่านะครับโอเคครับเรามาทราบถึงปัญหาของงาน GrabMart ไปบ้างแล้วแล้วก็ฟังพี่น็อตบ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเอาความรู้ของงาน GrabMart กันบ้างนะครับก็จะมีหลายคนที่รู้แล้วนะครับแล้วก็หลายคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับก็คือว่างาน GrabMart นะครับเมื่อสินค้าหมดสามารถขอค่าเสียเวลาได้20 บาทนะครับ เมื่อเราไปถึงร้านนะครับเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องยกเลิกออเดอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ สินค้าหมดนะครับเราก็สามารถที่จะยกเลิกและก็ขอค่าเสียเวลาได้เป็นจำนวนเงิน20 บาทนั่นเองครับโดยเรานะครับสามารถทำการขอย้อนหลังนะครับได้ภายใน3วันนะครับนับจากวันที่เรารับงานแล้วนะถ้าเกินนี้ไปนะครับถือว่าไม่ได้นะข้อต่อมานะครับเราจะต้องถ่ายรูปภาพนะครับให้ชัดเจนนะครับทั้งหมด2รูปก็คือรูปไปถึงสถานที่การรับงาน GrabMart นะครับก็คือรูปตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นโลตัสนะครับห้างอะไรต่างๆที่เราไปรับนะครับแล้วก็อันที่2ครับรูปหลักฐานว่าสินค้าหมดจริงนะครับก็คือถ่ายนะครับรูปภาพที่ว่าสินค้าหมด ตรงแถว shelf ชั้นวางนะครับก็ถ่ายได้เอาไปเป็นหลักฐานได้นะครับหรือว่าจะเป็นแชทกับลูกค้าก็ได้นะครับว่า สินค้าหมดนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าแท็บเล็ตหรือว่าหน้าพวกหน้าจอนะครับของร้านค้าก็ได้หรือว่าของซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับที่สินค้าหมดนะครับเราก็ใช้ตรงจุดนี้นะครับเป็นรูปถ่ายประกอบหลักฐานเพื่อขอค่าเสียเวลาได้นั่นเองครับโดยจะทำการจ่ายชดเชยและตัดรอบทุกวันอาทิตย์นะครับและ partner ก็จะได้รับเงินเข้ากระเป๋าเงินสดภายในวันพุธของอาทิตย์ถัดไปครับและเราสามารถขอค่าเสียเวลาได้นะครับได้แค่4ครั้งนะครับเป็นเวลา1สัปดาห์ต่อ1บัญชีก็จะเป็นรายละเอียดประมาณนี้คร่าวๆนะครับโดยก็จะมีรูปแบบในการกรอกฟอร์มนะครับก็จะขึ้นไว้ให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับก็เราสามารถเข้าไปกรอกฟอร์มรายละเอียดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการกรอกฟอร์มโดยตรงนะครับหรือว่าการติดต่อผ่าน CC ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับการขอค่าเสียเวลานะครับในการรับงาน GrabMart นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับพี่น็อตก็มาเล่าถึงเรื่องปัญหาของงาน GrabMart นะครับก็มีปัญหาเยอะนะครับหลากหลายต่างๆมากมายนะที่ถูกบังคับมานะครับและถ้าถามว่าพี่น็อตเองนะครับยังจะขับ Grab ต่อหรือเปล่านะครับพี่น็อตก็ตอบว่าพี่น็อตก็คงต้องสู้ต่อไปนะครับแล้วพี่น็อตก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยที่กำลังวิ่ง Grab อยู่ในตอนนี้พี่น็อตรู้ครับว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมันเข้ามาบังคับกายบังคับใจของเรานะครับยากขึ้นมากขึ้นนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับถ้าเรายังมีความขยันเรายังมีความอดทนที่เพียงพออยู่ต่อแรงต้านต่างๆนะครับมันจะทำให้เราผ่านไปได้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe พี่น็อตด้วยเป็นกำลังใจให้กันสู้กันไปแล้วกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ